ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดวิวของในตัวคลิปเรียว ไอ จี กันเนาะเดี๋ยวขั้นตอนจะเป็นยังไงเดี๋ยวให้มาทำตามผมกันได้แบบง่ายๆกันได้เลยอ่ะก่อนอื่นเลยนะครับผมให้เราได้เข้ามาที่ในตรงเว็บไซต์นะผม เค เอ็ม เอ็ม ขีด ที เอช กันเนาะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ไว้ให้และผู้ชมก็ให้สามารถที่จะกดเข้ามาใช้งานและเข้ามาทำการตามผมไปได้เลยอ่ะแล้วก็พอเราได้เข้ามากันแล้วที่ในตรงเว็บไซต์ในเว็บไซต์เขาจะมีให้เราได้กดลงชื่อใช้งานการสมัครสมาชิกกันเนาะสำหรับใครที่ผมได้เข้ามากันแล้วอาจจะไม่มีสมาชิกก็ได้สามารถที่จะมากดสมัครสมาชิกที่หน้าต่างตัวด้านนี้กันไปได้เลย อ่ะแล้วก็ได้ทำการสมัครสมาชิกกันมาแล้วที่หน้าต่างการสมัครสมาชิกเขาก็จะมีให้ได้กรอกชื่อกรอกข้อมูลของเราไปแบบนี้นะผมหรือว่าจะอ่ะมาสมัครผ่านบัญชี Google Gmail ที่อยู่ตรงด้านล่างนี้ได้ด้วยนะผมสำหรับใครที่มีบัญชีหรือว่ายังไงเนาะสามารถจะสมัครผ่านบัญชี Google Gmail กันได้อ่ะหรืออยากที่จะสร้างจะสร้างชื่อสร้างอีเมลขึ้นมาเองก็สามารถที่จะสร้างได้เนาะแล้วสำหรับใครที่ได้สมัครกันไปแล้วนะผมหรือว่ามีบัญชีกันอยู่แล้วก็สามารถที่จะกดย้อนกลับมาเพื่อลงชื่อใช้งานตามบัญชีที่เคยได้สมัครไปได้เลย อ่ะแล้วก็ก่อนอื่นเลยนะผมให้เราได้เข้ามาที่ในตรงเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม ขีด ที เอช กันนะผมที่ในหน้าต่างแรกของเว็บไซต์ก็ได้เป็นอย่างนี้กันเลย ก็จะมีหมวดหมู่และบริการให้เราได้สามารถจะเลือกใช้งานหรือว่าได้เข้ามาทำการตามกันไปได้ หรือว่าจะมียอดเงินที่เราอยู่ตรงด้านนี้นะครับผมเป็นยอดเงินของเราที่เขาได้แจ้งบอกกันว่าในบัญชีของเรามียอดเงินเท่าไหร่กันเนาะอ่ะเพื่อให้ได้สามารถที่ได้เข้ามาใช้งานหรือว่าได้เข้ามาทำการในส่วนต่างๆตรงด้านนี้กันไปได้และสำหรับท่านผู้ชมคนใดนะผมได้เข้ามาใช้งานอาจจะเข้ามาใช้งานเป็นครั้งแรกนะผมก็ไม่มียอดเงินกันอยู่แล้วหรือว่าใครที่เข้ามาใช้งานกันก่อนอยู่แล้วแต่ว่ายอดเงินก็หมดกันไปแล้วยอดเงินอาจจะไม่เพียงพอที่จะทำรายการก็ได้สามารถที่จะกดมาที่หน้าต่างตรงด้านนี้ไปก่อนได้เลยผมที่หน้าต่างการเติมเงิน อ่ะแล้วก็ได้กดให้มาแล้วที่ส่วนหน้าต่างการเติมเงินนะผมที่หน้าต่างตรงด้านนี้เขาจะมีหน้าต่างไปแบบนี้เลยนะผมให้เราได้สามารถที่จะเข้ามาและเติมเงินกันได้เนาะและแถมยังสามารถที่จะเลือกช่องทางไว้สำหรับในการเติมเงินกันได้ด้วยแค่ให้ได้กดเข้ามาแล้วที่ในการเติมเงินเขาได้ขึ้นช่องทางขึ้นมาแบบนี้เลยในการเติมเงินสี่ช่องทางให้เราได้สามารถที่จะเลือกเพื่อไปทำการเติมเงินกันได้หากมีใครสนใจอยากที่จะเติมเงินช่องทางไหนหรือว่ายังไงผมแค่ให้ได้กดเข้ามาแล้วที่สองช่องทางในการเติมเงินแล้วก็เลือกช่องทางตรงสี่ช่องทางนี้กันไปแล้วผมก็เติมเงินเท่านี้ง่ายๆก็จะเป็นการเติมเงินกันได้แล้วหรือว่าหากสำหรับท่านผู้ชมคนใดนะผมที่ได้เข้ามาใช้งานกันไปแล้วหรือว่าได้เข้ามาทำการเติมเงินไปแล้วอ่ะก็อาจจะนะผมอาจจะเติมเงินไปเสร็จแล้วผมก็สามารถที่จะกดย้อนกลับมาในตัวหน้าต่างเดิมเว็บไซต์กันไปได้เลย อ่ะแล้วเราก็ได้กดกลับมากันแล้วที่ส่วนหน้าต่างเดิมของเว็บไซต์เรานะผมทีนี้เราก็มาเลือกหมวดหมู่แล้วก็บริการที่เราต้องการทำการกันได้เลยเนาะอ่ะก็ก่อนอื่นเลยนะผมให้เราได้เลือกแพลตฟอร์มของ ไอ จี เรากันไปก่อนได้เลยนะผมทีนี้เราก็มาเลือกหมวดหมู่กันเนาะเอ่อหมวดหมู่ของเรานะผมจะเป็นการเพิ่มยอดนะผมวิวของคลิปเรียว ไอ จี เนาะก็เลื่อนหาดูเลยเนาะเอ่อผมอยู่ตรงไหนเนาะอ่าอยู่ตรงนี้เลยนะผมก็กดกันไปอ่ะแล้วพอได้เลือกกันได้แล้วที่หมวดหมู่ที่เราต้องการทีนี้เราก็เลือกบริการบริการแล้วขึ้นมาเป็นแบบนี้ผมจะขอเลือกเป็นอันแรกนี้เลยอ่ะแล้วพอได้เลือกกันได้แล้วทั้งหมวดหมู่และบริการเราก็ผมก็จะกลับมาที่ในส่วนของไอคลิปเรียว ไอ จี เราเพื่อทำการคัดลอกลิงก์เนาะผมจะเลือกเป็นคลิปนี้นะผมก็มาคัดลอกลิงก์ อ่ะแล้วพอได้ลิงก์คลิปเรียว ไอ จี ที่เราต้องการกันได้แล้วทีนี้ให้ลิงก์มาวางพอได้วางลิงก์กันได้แล้วทีนี้ก็ใส่จำนวนที่เราต้องการทำการเพิ่มกันไปแล้วก็ได้ใส่จำนวนลิงก์แล้วก็จำนวนได้แล้วทีนี้ให้กดสั่งซื้อกันไปได้เลย อ่ะได้สั่งซื้อกันไปแล้วครับสั่งซื้อของเราเขาจะมีระบบขึ้นมาแจ้งบอกให้เราได้ดูได้ไปแบบนี้ด้วยเนาะหรือว่าสำหรับท่านผู้ชมคนใดที่ได้สั่งซื้อกันไปแล้วอยากจะเช็คดูยอดออเดอร์ของเราว่ารายละเอียดเขาเป็นยังไงเราก็ยังสามารถที่จะเช็คดูตรงด้านนี้กันได้หรือจะกดเข้ามาในประวัติการสั่งซื้อกันก็ได้ครับผมเพื่อเข้ามาดูสถานะของออเดอร์หรือว่าเข้ามาแจ้งดูในยอดออเดอร์ที่เราได้ทำการกันไปเนาะอ่ะหรือว่าของใครนะผมไม่สามารถที่จะกดเข้ามาคลิกดูกันได้เพราะออเดอร์อาจจะมีปัญหาหรือว่าสั่งซื้อกันไปแล้วผมอาจจะยกเลิกหรือว่ายังไงเนาะหรือสำหรับใครที่ผมได้กำลังทำการกันอยู่ในตัวเว็บไซต์อาจจะเกิดมีปัญหาและขัดข้องนะผมท่านผู้ชมก็สามารถที่จะกดย้อนกลับมาที่ในตัวส่วนหน้าต่างของเว็บไซต์กันได้นะผมแล้วเขาได้มีหัวข้อการติดต่อแอดมินอยู่ที่ตรงนี้ให้เราได้สามารถที่จะกดคลิกเข้าไปนะผมแล้วเขาจะขึ้นช่องทางมาเป็นแบบนี้สองช่องทางให้เราได้สามารถที่จะเลือกกันไปได้นะผมสองช่องทางตรงด้านนี้เพื่อไปทำการแจ้งและติดต่อสอบถามปัญหาแอดมินหากมีใครได้เกิดมีปัญหาปัญหาและขัดข้องหรือว่ายังไงนะผมก็เข้ามาที่ทางด้านนี้แล้วก็มาทำการเลือกปัญหาไอ้เลือกช่องทางเพื่อไปแจ้งปัญหากันได้เลยหรือว่าหากใครที่ได้เข้ามาใช้งานกันไปแล้วนะผมอาจจะไม่ได้มีปัญหาหรือขัดข้องอะไรยังไงเลยแต่รู้สึกสนใจที่จะลองแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักให้เขาเข้าไปใช้งานเว็บไซต์ตามเราดูเนาะแล้วก็สามารถที่แนะนำเพื่อนๆหรือคนรู้จักของเราก็ได้ง่ายๆนะผมให้เราได้กดเข้ามาที่ตรงนี้ได้เข้ามาแนะนำเพื่อน อ่ะแล้วเราก็ได้กดเข้ามาแล้วที่ในการแนะนำเพื่อนนะผมเดี๋ยวหน้าต่างการแนะนำเพื่อนตรงด้านนี้เขาจะมีหน้าต่างแบบนี้เลยนะผมให้เราได้สามารถที่จะเข้ามาและเติมเงินกันเอ้ยมาแนะนำเพื่อนกันได้ผมก็พูดผิดเนาะอ่ะให้เราได้มาแนะนำเพื่อนกันได้ผมง่ายๆเลยเนาะแค่ได้กดเข้ามากันแล้วทีนี้ก็มาคัดลอกลิงก์ที่อยู่ตรงส่วนด้านนี้ไปส่งให้เพื่อนแล้วก็คนรู้จักของเรากันไปแล้วให้เพื่อนหรือคนรู้จักของเราเขากดเข้ามาในตัวเว็บไซต์เพียงตัวนี้ง่ายๆก็จะเป็นการแนะนำให้เพื่อนและคนรู้จักของเราให้เขาเข้าไปใช้งานเว็บไซต์ตามกันได้แบบง่ายๆกันได้แล้วหรือถ้าหากเกิดสำหรับท่านผู้ชมคนใดนะผมได้เข้ามาใช้งานกันไปแล้วนะผมอาจจะอ่ะอยากจะดูยอดกันดีกว่าว่ายอดขึ้นมาหรือยังหรือว่าเป็นไงเราก็ลองสามารถที่จะกดย้อนกลับมาดูกันได้ผมได้ตัวคลิปเรียวไอจีเรานะผมว่าตอนนี้ยอดวิวขึ้นไหมกับเราหรือยังหรือว่าเป็นยังไงเนาะ อาก็นี่เลยนะผมเหมือนเขาลองดำเนินการเพิ่มมากับเราแล้วเนาะอะแล้วก็นี่เลยนะผมหลังจากที่เราทำการสั่งซื้อกันไปแล้วก็นั่งรอสักครู่เนาะตอนนี้ยอดวิวของในตัวคลิปเรียวไอจีเราเขาก็ได้กำลังการเพิ่มมาจนเกินครึ่งหนึ่งขึ้นมาแบบนี้เลยเนาะก็จากของเดิมอยู่ที่สิบห้าแล้วผมตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นมาเป็นหกสิบสามแล้วผมก็กำลังดำเนินการเพิ่มขึ้นมาจนเกินถึงครึ่งเลยแบบนี้แล้วเนาะและแถมวิธีขั้นตอนในการทำก็จะง่ายๆแบบนี้ด้วยเผื่อสำหรับใครที่ได้เข้ามาดูผมไปกันแล้วเกิดสนใจอยากจะเข้ามาใช้งานหรือจะเข้ามาทำตามอะไรยังไงผมก็ได้สามารถที่จะกดเข้ามาใช้ในลิงก์ของตัวเว็บไซต์ที่ผมแปะไว้ให้ เพื่อได้สามารถที่จะเข้าไปใช้งานหรือเข้ามาทำการตามผมไปได้เลยขั้นตอนก็ไม่ได้ยากอะไรเลยแค่สั่งซื้อกันไปแล้วก็นั่งรอสักครู่เนาะอาแล้วเดี๋ยวยอดเขาจะขึ้นมาให้เราเองหรือว่ายังไงนะผมก็เดี๋ยวเขาจะขึ้นมาให้เรื่อยๆเนาะหรือว่าถ้าหากไม่ขึ้นเรื่อยๆเลยหรือว่านั่งรอกันไปยอดก็ไม่ขึ้นสักทีหรือว่ายังไงนะผมก็สามารถที่จะไปแจ้งและติดต่อสอบถามปัญหาแอดมินกันได้ในการติดต่อแอดมินที่ผมได้บอกกันไปอะหรือว่าสำหรับท่านผู้ชมคนใดที่ได้เข้ามาใช้งานตามผมกันไปแล้วรู้สึกสนใจอยากจะใช้งานเว็บไซต์กันอีกในเว็บไซต์เขายังมีเวอร์ชันแอปพลิเคชันกันด้วยเผื่อใครได้ดูผมไปแล้วเกิดสนใจจะใช้งานเว็บไซต์ผมอยากจะสมัครเว็บไซต์กันอีกแต่ว่ารู้สึกขี้เกียจที่จะเข้ามาในเว็บไซต์หรือว่ายังไงนะผมไม่ต้องมานั่งพิมพ์ค้นหาเลยนะผมแค่ดาวน์โหลดตรงด้านนี้นะผมแล้วก็ได้ติดตั้งไว้บนอุปกรณ์ของท่านนะผมก็กดเข้ามาใช้งานกันได้แบบง่ายๆกันได้เลยเนาะอะแล้วก็สำหรับคลิปวิดีโอของเราวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรจะพูดมากแล้วด้วยเนาะหากว่าวันนี้พูดอะไรผิดไปทำอะไรพลาดไปต้องขออภัยท่านผู้ชมกันด้วยแต่ถ้าหากท่านผู้ชมคนไหนได้ดูกันแล้วก็เข้าใจได้ดูจนจบถึงตอนนี้สำหรับในวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ